สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พามาดูแลการ ปลูกทุเรียนเล็กนะครับการปลูกทุเรียนเล็กปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรเราเจอบ่อยนั่นก็คือเรื่องราวของรานะครับที่จะมาทำลายระบบรากนะครับกิ่งก้านและก็ใบนะครับโดยเฉพาะ รากและก็ใบนะครับแล้วก็ปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือราใบติดนะครับ แต่ท่านไม่ต้องกลัวแล้วครับต่อไปนี้เรามีตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นทั้งปุ๋ย แล้วก็เป็นทั้งยากันรานะครับเป็นทั้งสารปรับปรุงดิน ใส่ไปเลยครับสองช้อนต่อต้นใส่ไปครับช้อนที่หนึ่งอย่างนี้เลยง่ายๆ ตักมาเราก็ใส่ลงไปเลย ปึ๊บช้อนที่สองแค่นี้เองครับแล้วก็เราก็ ดูแลให้น้ำปกตินะครับดูแลให้น้ำปกติเราก็จะได้ใบสวยนะครับนี่ปลูกในแปลงทุเรียนซึ่ง มีโรคนะครับแปลงนี้เป็นแปลงทุเรียนเก่าดั้งเดิม ก็ทำให้ต้นนี้ตายไปหลายต้น แต่พอเรานำมาปลูกใหม่นะครับเราก็ ใช้ ตัวนี้ครับมาดูแลต้นทุเรียนของเรานะครับ สนอกสนใจนะครับอยากจะได้ใบสวยๆแบบนี้นะครับ ทักมาได้เลยนะครับจะโทรมาหรือว่าทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ สนอกสนใจทักมาครับอยากดูแลต้นทุเรียนของท่านให้สวยอย่างนี้นะครับทักกันเข้ามา ลาไปก่อนครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ